ทีนี้วันนี้ก็จะไม่ได้มาพูดถึงเตารีดอย่างเดียวค่ะ แต่ที่สำคัญเลยก็คือว่าเห็นไหมคะเตารีดอันนี้มันเปื้อนมันเขอะมันมอมเลยค่ะ เดี๋ยวมินจะมีวิธีการล้างทำความสะอาดเตารีดแบบนี้ว่าเราจะมีวิธีการล้างแบบไหน แล้วก็จะทำให้มันกลับมาใหม่เหมือนเดิมเนี่ยเราจะทำยังไงกันไปดูกันค่ะ ทุกครั้งเลยนะคะ ก่อนที่เราจะล้างเตารีดเนี่ยมินแนะนำแบบว่าให้เราเนี่ยเปิดไปที่ไฟแรงก่อนเลยค่ะ ก็คือว่าเปิดให้เขามีความอุ่น มีความร้อนพอสมควรค่ะ และเราค่อยเช็ดทำความสะอาดเตารีดค่ะ หลังจากที่เตารีดอุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราปิดสวิตช์แล้วก็ถอดปลั๊กให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็มาจัดการเช็ดหน้าเตารีดได้เลยค่ะ แล้วก็วิธีเช็ดเตารีดเนี่ยนะคะ เราจะต้องเช็ดทั้งหน้าเตารีดแล้วก็ทั้งตัวเตารีดด้วยค่ะ มันจะได้สะอาด มันจะได้ไม่เปื้อนเสื้อผ้าของเรานั่นเองค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมาค่ะ จัดการเลย วางแบบนี้นะคะ อันนี้หน้าเตารีดค่อนข้างที่จะสะอาดพอสมควรค่ะ แต่ว่าด้านข้างค่ะ ด้านข้างเขาก็จะมีรอย ก็คือมีรอยแห่งการรีด รอยอะไรต่างๆค่ะ นี่วิธีการเช็ด ให้เช็ดแบบนี้เลยค่ะ มาเลยค่ะ เริ่มเลาะกันเลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเลย บีบครีมใส่ผ้าที่เราเตรียมไว้สำหรับที่จะมาเช็ดหน้าเตารีดค่ะ เราบีบแบบนี้เลยนะ แล้วก็เช็ดลงไปที่ด้านข้างค่ะ การที่เราใช้ครีมทำความสะอาดเตารีดเนี่ย เคลียร์ไปแบบนี้มันจะทำให้ไอ้คราบเหนียวๆที่เกิดจากน้ำยารีดผ้าบ้างอะไรบ้างที่มันมาติดเตารีดของเราเนี่ย มันจะเช็ดออกทำความสะอาดง่าย แล้วมันจะไม่เป็นเมือกนั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะบอกว่าทำไมไม่ใช้น้ำล่ะ เวลาเราใช้น้ำเนี่ยบางครั้งมันเป็นเมือกค่ะ ฉะนั้นเวลาที่เราอยากจะให้มันเงาแล้วมันวาวแล้วเกิดความลื่นเนี่ย มันจะต้องใช้เป็นครีมทำความสะอาดหน้าเตารีดค่ะ แบบนี้มันจะเหมือนกับใช้ผลิตภัณฑ์ได้ตรงกับจุดมากกว่า แล้วก็แก้ปัญหาได้ดีกว่านั่นเองค่ะ อันนี้หน้าเตารีดค่อนข้างที่จะสะอาดพอสมควรค่ะ แต่ว่าด้านข้างเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำความสะอาดเนาะ เนี่ยเราก็ถูไปแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหม มันจะเป็นคราบๆนวลๆแบบนี้ มันจะเหมือนคล้ายๆกับน้ำที่เกาะตามข้างฝาผนังค่ะ มันจะเช็ดออกยาก ฉะนั้นมันจึงต้องใช้เป็นครีมทำความสะอาดหน้าเตารีดแบบนี้ค่ะ เช็ดไปได้เลยค่ะ สำหรับครีมทำความสะอาดหน้าเตารีดนี้สามารถใช้ได้ทั้งหน้าเตารีดที่เคลือบเทฟลอนมา แล้วก็ในส่วนที่เป็นพลาสติก สังเกตไหมคะ ในส่วนที่เป็นพลาสติกที่จะเป็นคราบเหนียวๆแบบนี้ เราก็สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ค่ะ เห็นไหมเนี่ยเราเช็ดแบบนี้ไปเลยค่ะ มันจะหลุดลอกออกง่ายกว่าที่เราใช้น้ำธรรมดาทั่วไป และเราก็ไม่สามารถที่จะใช้น้ำแล้วก็ใช้แปรงเนี่ยมาแปรงได้ เพราะฉะนั้นก็ใช้เป็นครีมทำความสะอาดหน้าเตารีด ให้ค่อยๆถูไปแบบนี้เลยค่ะ จะทำความสะอาดหน้าเตารีดได้ดีมาก สำหรับใครที่อยากจะใช้หน้ากากเตารีด หรือว่าเราพลาดรีดผ้าไหม้ไปแล้วเนี่ย อยากจะใช้หน้ากากเตารีดปิดทับหน้าเตารีด มินแนะนำแบบนี้ค่ะว่าให้เราเคลียร์หน้าเตารีดให้เรียบร้อยก่อน และเราค่อยใช้ หน้ากากเตารีดปิดทับไปที่หน้าเตารีดเพื่อเป็นการรีดครั้งต่อไปป้องกันไม่ให้เตารีดไหม้อีกหนึ่งรอบอันนี้สามารถทำได้แต่ยังไงก็แนะนำให้เคลียร์หน้าเตารีดให้เรียบร้อยก่อนเพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาเรารีดผ้าไปเนี่ยมันก็จะเกิดรอยไหม้ของเก่าอ่ะไหม้อยู่นั่นแหละทำให้เราอ่ะมีกลิ่นแล้วเวลาเรารีดเนี่ยเราจะไม่สบายใจฉะนั้นใครที่อยากใช้หน้ากากเตารีดไม่ผิดค่ะใช้ได้แต่แนะนำให้เคลียร์หน้าเตารีดก่อนค่ะอันนี้จะเป็นวิธีการดูแลเตารีดแล้วก็ทำให้ มันเหมือนกับไม่แสลงเตารีด ประมาณว่าเราต้องช่วยกันดูแลเตารีดด้วยแบบนี้ค่ะจะดีที่สุดเนาะลองทำวิธีตามที่มินได้แนะนำไปค่ะเนี่ยแค่นี้เองค่ะสำหรับการเช็ดหน้าเตารีดนะคะ การเช็ดหน้าเตารีดเนี่ยเช็ดในขณะที่เตารีดยังอุ่นๆค่ะมันจะสามารถคราบเนี่ยมันจะหลุดออกมาได้ดีกว่าค่ะ ก็ใช้วิธีค่อยๆเช็ดไปแบบนี้เลยค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะมินก็เช็ดให้ดูแบบละเอียดเลยเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยไปทำตามได้นั่นเองค่ะจะได้รู้ว่าเราจะต้องทำแบบไหนค่ะเนี่ยให้เลาะเช็ดไปแบบนี้เลยนะอ่ะแล้วเมื่อเราเช็ดเตารีดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เสียบปลั๊กอีกหนึ่งครั้งค่ะเพื่อที่จะให้เตารีดมีความอุ่นแล้วก็มีความร้อนนั่นเองค่ะเมื่อมันอุ่นมันร้อนแล้วก็เปิดปิดสวิตช์ให้เรียบร้อยค่ะหลังจากนั้นเราก็ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆค่ะแล้วก็มาเช็ดซ้ำอีกหนึ่งรอบค่ะในขณะที่เตารีดยังอุ่นๆค่ะถ้าทำแบบนี้นะแล้วก็เราไปรีดผ้าเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะรีดผ้าขาวเลยเนี่ยก็จะไม่ทำให้ผ้าของเราเปื้อนค่ะเพราะว่าเราเคลียร์ทั้งคราบสกปรกออกไปแล้วแล้วก็เคลียร์คราบที่เป็นครีมที่เราใช้เช็ดหน้าเตารีดเรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้ผ้าของเราก็จะไม่เปื้อนแล้วค่ะเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะสำหรับใครที่หน้าเตารีดมีรอยไหม้ไปทำกันละได้เลยค่ะ